มาต่อกันที่กิจกรรมดีๆจากเทศบาลนครนนทบุรีกันครับ
ค่ะ
นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษากองทุนเบี้ยเลี้ยงยังชีพผู้สูงอายุช่วยเหลือเด็กยากจนและด้อยโอกาสโดยกองทุนดังกล่าวจัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นทุนการศึกษาในการช่วยเหลือเด็กที่กำลังศึกษาในสถานศึกษาเขตเทศบาลนครนนทบุรีให้ได้รับโอกาสและมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยได้มีการกำหนดมอบทุนการศึกษามาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบันโดยครั้งนี้คณะกรรมการได้มีการกำหนดมอบทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ศึกษาในสถานศึกษาเขตเทศบาลนครนนทบุรีจำนวน 28 สถานศึกษา มีจำนวนนักเรียนนักศึกษาเข้ารับทุน 835 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 860,000 บาท นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีเป็นประธานเปิดอบรมผู้ประกอบการเสริมสวยหรือแต่งผมตามโครงการพัฒนาสถานประกอบการค้าให้เป็นไปตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข พ.ศ. 2535 มีผู้ประกอบการเข้าร่วมอบรม 200 คน มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการมีการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานปรับปรุงสถานบริการให้มีความสะอาดปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้รับบริการและผู้ให้บริการอีกทั้งปฏิบัติตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้อย่างถูกต้องทั้งนี้ผู้ผ่านการอบรมจะได้รับประกาศนียบัตรจากเทศบาลนครนนทบุรี นางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาโดยมีหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการสถานศึกษาและเจ้าหน้าที่จากสำนักการศึกษาเข้าร่วมพิธีณโรงเรียนนครนนทวิทยา 4 วัดบางแพรกเหนือทางนี้เทศบาลนครนนทบุรีได้ตระหนักถึงความสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้นักเรียนในการสร้างทักษะชีวิตได้รู้ถึงพิษภัยของยาเสพติดและป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาและชุมชนพร้อมกันนี้ยังสร้างผู้นำเยาวชนในการต่อต้านและป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในสถานศึกษาและปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติด นายอภิวัฒน์เพชรเรืองรองนายกเทศมนตรีนครนนทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร่วมหาแนวทางแก้ปัญหาวัชพืชและผักตบชวาที่ขึ้นหนาแน่นกีดขวางทางระบายน้ำภายในคลองบางแพรกและพื้นที่ใกล้เคียงพร้อมสั่งการดำเนินการในการขุดลอกเก็บขยะเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว